มาพี่น้อง กินข้าวร่วมกันแซ่บๆมาได้มาได้มาได้
สวัสดีค่ะทาง คลิป
เดี๋ยวซ้ำบางอย่างเลย ตำบักแตงก็มีไก่ทอด
ตำแตง
เอาหยาลงไป
แซ่บทุกอย่าง
อย่าจะมาเปล่าๆด้วยนี่ หายทวนๆอยู่นี่ แซ่บแล้วไม่ต้องปรุงเลยพี่น้อง สุดยอด
ง่ายนิดเดียว
จัดให้
เรามีน้ำซุปของเรา
เฮ็ดน้ำสต๊อกไว้เรียบร้อยพี่น้อง อยากกินเมื่อไหร่ก็อุ่นน้ำสต๊อก เอาเส้นใส่เรียบร้อย
โรยหอม
กินใส่จานโอ้ยประเทศใดเนาะฟ้าเห็ดเนาะ
รสชาติไม่ใหญ่สมนี่แหละ
สมองอะไรเนาะก๋วยเตี๋ยวใส่จานบ่นะ <laughs> เงินหลายพี่น้องก๋วยเตี๋ยวใส่จานโอ้ยมึงเห็นอะไรมาเด้อพี่เยอะกินข้าว
ยุ้ยเหรอ ยุ้ยมายุ้ย นายยุ้ยมา นายยุ้ยกินข้าวยัง
ก๋วยเตี๋ยวใส่จานมันบ่ <laughs> เงินหลาย
นายยุ้ยกินเตี๋ยวชามยักษ์ ปุ๊กมาเด้อปุ๊กเอ้ยมาเชฟแกะมา
ก็เห็นนี่แหละไป
เรากินแบบ
ก๋วยเตี๋ยวใส่จาน
อร่อยมากน้ำซุปเราอร่อย
ทำแตงความเนาะ
ใครโทรมา ใครนะเข้าไปดูสิ
โอ้โห
โทรมาอะไรตอนนี้นะ
หลายเรื่อง
ตัดสายทิ้งไปปะ ตอนไลฟ์สดอยู่ แกคงไม่รู้หรอกแกก็อยากเห็นเราตอน
แป๊บหนึ่งนะครับป้าบูน กินข้าวก่อนค่อยโทรมานะเดี๋ยวผมโทรกลับ
เดี๋
กำลังไลฟ์สดอยู่ป้าบูน
ยวโทรกลับ ว่าไงคะทางคลิป
อร่อยเหมือนกัน
ผัวเมียคู่นี้เขาไม่เคยกลัวเรื่องอ้วน
ลดหุ่นไหมเนาะ
ผัวเมียคู่นี้เขาไม่กลัวเรื่องอ้วน ส่วนแม่บ้านเขาก็ชอบพ่อบ้านที่อ้วนส่วนพ่อบ้านมันก็ชอบแม่บ้านที่อ้วน
<laughs>
เราก็เลยเข้ากันได้ค่ะ
นี่เหรอ
ใช่ค่ะ
คิดอะไรผิดไปเปล่า
เราไปในทิศทางเดียวกัน
<laughs> มั่วเปล่าคุณสอม
ไม่มั่วก็ไม่ใช่สองแล้วล่ะ มาเด้อนายยุ้ย นายยุ้ยมีอะไรกิน
จำแจงจำไงด้วยเนาะ
บ้านนี้ไม่กินข้าวกินแต่กับ
ไปกินเขาไปหน่อยกินกับ
เส้นเนี่ยอุ้ยเส้นนี้มันเหมือนบะหมี่เลยนะปะ เส้นมาม่าค่ะ เหมือนบะหมี่เลยค่ะขอโทษนะคะยาวไปนิดนึงค่ะ ต้องขอโทษพี่น้องด้วย เส้นมาม่านี่มันเหมือนเส้น นี่เลยอะ เหมือนเส้นบะหมี่เหมือนเราทำ ก๋วยเตี๋ยวบะหมี่ใครมาใหม่
ป้าบุญ มาได้ป้าบุญกินข้าว
มาแล้วเดินมา
<laughs>
ถีบจักรยานมา อยู่ไกลกันจังเลยนะ
ตำแตงตำแตง
ถ้าน้ำลายไหลก็ถีบจักรยานข้ามกำแพงมานะ
ไม่มีกำแพงให้ข้ามเลย
แกเม้นละ
ขอบคุณครับป้าบุญ แชร์วิดีโอ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะน่ารักที่สุดผู้หญิงคนนี้
ป้าบุญบอกเชิญเข้ากล้องหน่อยนะ
ลองไปเชิญกันดูสิ เกิดเข้ากล้องได้
<laughs>
เน็ตเราได้ป่ะ
มือไม่ถึง เป็นเข้ากล้องแล้ว
ปุ๊กก็บอกว่าเชิญเข้ากล้องหน่อยลองเชิญดูเผื่อได้ร้านอยากเข้ามาหลายวันแล้ว
เนี่ย มันไม่ได้เน็ตไม่ค่อยดี เน็ตไม่ค่อยดี เวลานี่เราปุ๊บเราไม่ได้ใช้ Wi-Fi ไง
เออใช่ถ้าใช้ Wi-Fi มันดี ก็อยู่บ้านน้อง Wi-Fi อืม
ได้เป็นบางครั้งบางคราว ขาดขาดหายหายอ่ะ
เดี๋ยวมันก็จะหลุดไปทั้งหมดเลย
ใช่
วิดีโอได้ยัง6 นาทีแล้วนะพ่อ
แซ่บๆพี่น้อง
แซ่บป่ะพี่น้อง
แซ่บๆนำกันได้
แซ่บ
เดี๋ยวซ้ำเนี่ย เฮ็ดใส่ถ้วยอยู่พี่น้องนะว่ามันกินใส่จาน <laughs> เคยเห็นบ่เคยเห็นบ่พี่น้องกินก๋วยเตี๋ยวใส่จานเนี่ย เฮ็ดสมองอะไร
เดี๋ยวนี้หลานปุ๊กฉัน เข้ามาชมนะมันตลอด วันไหนอยากกินแซ่บๆแบบนี้ก็แวะนะปุ๊กเอ้ย เลิกงานก็ขับรถเลยมาเลยลูก โทรมาบอกนะก่อนว่าอยู่ไหนวันเนี้ยได้กินไหมตำแตงว่างั้น
ไปแล้วครับอยู่ดีไม่แห้งสวัสดีครับ ร่ำร่ำรวยๆเด้อ ปิดหนัก
สุขภาพแข็งแรง